กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแลบปูเคเว่นนะ วันนี้เราอ่ะจะมาแต่งตัวนะคะ แต่งตัว เป็นอดัมตับเป็ดตามพี่แท้นะคะเปิดประตูไม่ได้ เราจะไป แต่งตัวนี้นะคะ เป็นอดัมตับเป็ดนะคะ เอ้าทุกคนโดนเตะออกจากเซิร์ฟเฉย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าใหม่ก่อนนะคะ โอเคทุกคนเราเข้าใหม่แล้วนะ ก็เมื่อกี้ โดนเตะออกจากเซิร์ฟเอ้ยมีคนไทยเปล่าวะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคน มีค่ะ โอเค เล่นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดแกล้งคนในเซิร์ฟกัน อ้าว เน็ตทำไมช้าจังเลยล่ะ อะไรอ่ะ บ้านหลังที่ 24 เปิดโรงเรียนหาครูหานักเรียน อ๋อ คือเราจะไปปล้นบ้านคนในบุคเคเว่นนะคะ เราอาจจะไม่ได้ไปเรียนนะคะ มาเตะตัวนี้แหละทุกคน เออ ใช่นะคะ โอ๊ยเราไม่สบาย โอเคมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราจะตัวเล็กๆก่อนนะคะ ทำไมไม่ตัวเล็กอ่ะ เราลดลงแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ๊ย เกิดข้อผิดพลาด อ๋อ มาแล้ว และเราจะเปลี่ยนเป็นสีดำ ตัวสีดำ เสื้อผ้าเขาบอกให้ใส่เสื้อตัวนี้ แล้วมันจะไม่เห็นนะคะ ทุกคน มันจะ ไม่เห็นเป็นสีขาว เป็นสีตัวนี้มันจะได้เห็น เน็ตเราดีมากเลยนะคะ อันนี้เราใช้ โทรศัพท์พ่อนะ นี่มันต้องเป็นชุดนี้ทุกคนอ่ะ นี่ชุดนี้ดำปีปี เหมือนกระบี่เลยเอ้ยกะปินะคะ แล้วเราจะเอาอะไรออก เอาทรงผมออกนะ เรารู้ เราต้องไปเปลี่ยนท่าทางให้กลายเป็นท่าทางนูบนะคะ โอเค ท่าทางนูบ นูบทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ไป เราจะตามหาบ้าน เอาเป็นว่าเราไหนดี ว่างว่างว่าง เฮ้ย ไม่มีบ้านเลยเหรอทุกคน เอานี่ไง เอ้า เหมือนไม่มีที่ปล้นอีก เอ๊ะ อะไรอะ ครัวคุณกุ้ง นี่ปล้นบ้านหลังนี้แหละ โหเราว่าเราจะเลิกทำภารกิจปล้นบ้านแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยเราจะไปแต่งตัวสวยๆแทนนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งตัวสวยๆแป๊บนึงนะคะ แต่งเสร็จแล้วทุกคน ถ้าเราแต่งไม่สวยขอโทษด้วยนะ แต่งนานนิดนึงโอเค เราจะมาดูร้านอันนี้การอะไรอะเปิดหรอ โอ้ my god เจอเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเรายังไม่ได้ใส่หน้าตาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่หน้าตาก่อน <coughs> โอเค เราจะเอาหน้าตาน่ารักอย่าแบนเรานะทุกคน เพราะว่า เราจะใส่หน้าตาเฉยๆ เราจะมาชิมร้านอาหาร ของพวกเธออ่ะ เธอทำร้านอาหารอร่อย เราไม่มีหน้าตาจะใส่หน้าตานี้แหละทุกคนสวยงาม เดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวใหม่เอานะคะ Oh my god เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ กุ้งกุ้ง เดี๋ยวนะคะ ขายเดี๋ยวแป๊บโอ๊ยทำไมเราซูมออกไม่ได้อ่ะ ทุกคนค้างค้าง โอ๊ยทุกคนค้าง หันกล้องไม่ได้ หันกล้องไม่ได้ ตายแล้ว reset ทุกคนก่อนนะ หันกล้องไม่ได้ทุกคน โอ๊ยหัน อุ้ยหันได้แล้ว หันได้แล้วซูมออกได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะ warp ไปบ้านหลังที่เท่าไหร่ ไม่ต้อง warp หรอก เดี๋ยวเรา เอ้ย warp เนี่ยอะไรนะคะ เราก็จะพูดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าใช่เหอะนะคะ นี่ไงทุกคน นี่ไงนี่ไงเจอร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเซิร์ชหาตำฉันด้วยดอคอมนะคะโอเคไปกันเลย มีอะไรขายบ้าง มีอะไรขายคะ มีอะไรขายคะ โอเค เราส่งไปแล้วนะ อันนี้นะคะ ชื่ออะไรดีอะชิม ของอะนะคะ ตั้งแล้ว ตั้งแล้วอ่าฮะนี่เราเอาเป็นสีนี้ชิมของอร่อยโอเคปะทุกคนชิมของอร่อยปะก่อนอื่นมีอะไรขายไม่มีใครตอบเลยเหรอใครอะไรขอซื้อหนึ่งคือแบบก็รู้สึกแบบแบบคนเยอะดีนะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ขอสั่งเป็นอะไรอ่ะ นี่ร้านอะไรฮอทดอกชิ้นละ20 บาทอ่ะเดี๋ยวไปสั่งฮอทดอกก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราเงินให้ก่อนนะ เงินอยู่ไหน เงินเอ่ยเงินอยู่ไหนนะ เงินน้องนี่ไง ค่ะอ่ะเนี่ยใส่เสื้อค่ะ เอา <laughs> ฮอตเดี๋ยวนะทุกคน เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวอะไรอะฮอทดอกทุกคนบางคนนี้บางคนนี้บาง อุ๊ยอุ๊ยคนเข้าผิดละ เอาอ๋อฮอตฮอตฮอตเขียนแบบนั้นนะคะ เอา ฮอต ฮอตเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ทอทหารไม่ใช่หรอ ฮอตดอ อกดอก ค่ะ เอาฮอทดอกค่ะดอกดอกค่ะ ขายให้หน่อยค่ะ คุณพ่อคะ ฮอทดอกขายค่ะขายให้หน่อยเร็ว ฉันรีบนะคะฮอทดอกค่ะนี่ขายเงิน ให้แล้วอ่ะเอาไปโอ๊ยโอเค เอาให้สิคะอ๋อนี่ไง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ ต่อไป เราจะทำภารกิจ ปล้นบ้านคนนะคะเดี๋ยว save ตัวละครไว้ก่อนนะคะ save ตัวละครเค ทุกคนนี่ไงก็เดินไปบอกว่า ขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมแบบนี้ใช่ทุกคนเราสมองดีมีวินัยนะคะ ขอ เข้า บ้าน อ่ะ ขอเข้าบ้านหน่อยค่ะขอเข้าบ้านหน่อยค่ะ คุณรับอนุญาตให้ฉันเข้าบ้านแล้วใช่ไหม ขอเข้าเลยนะ ขอแล้วนะฉันขอแล้วนะ แล้วเราจะไปแต่งตัวตรงไหนดี เนี่ยค่ะตรงนี้ แต่งตัวตรงนี้ไม่มีใครรู้หรอกนะคะ จะมาแต่งตัวอดัมตับเป็ดเอ้าทุกคนเดี๋ยว จะแต่งตัวอดัมตับเป็ดตรงนี้แหละ <laughs> ดำตับเป็ด <laughs> จะตลกเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะย่อตัว นี่นี่ นี่ส่วนเสื้อผ้าอ่ะสีผิวอ่ะนี่ค่ะอ้าวทำไมสีผิวมันไม่เปลี่ยนให้เราอ๋อ นี่เสื้อนี้เสื้อตัวนี้นะ ส่วนผม อ้าวถอดผมอ่ะ นี่ทุกคนนี่เอาทำไมไม่ถอดอ่ะ โอเคอ้าว ถอดโอเค อันนี้ save ไปแล้ว save จึ๊ก เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใครรับเป็นเพื่อนเนี่ยช่างเหอะ นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนท่าทางนะคะ เพราะเขาจะได้ไม่รู้ไงปล้นบ้านคนในโร บอก นะคะ เจ๊แดงโรบุ เฮ้ยเราต้องเอาชื่อออกด้วย อ๋อเอาชื่อออกโอเค เร็วเขาจะรู้ไหมเนี่ยทุกคน คงไม่รู้หรอกมั้งเอ้า เอาไม่ได้อีกเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรา เอานี้แป๊บนึงนะคะ ระเบิด ลืมมาระเบิดลืมมาระเบิดแป๊บนึงนะคะเคลียร์เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเอาฮอทดอกทิ้ง ระเบิดอยู่ไหนทุกคนระเบิด ระเบิด นี่ก็ผ่านมา10 นาทีแล้วนะทุกคน ยังหาระเบิดไม่เจอเลย ขอบคุณค่ะอันนี้ไง เจ๊แดงโรบูดะฉันอยากได้เงินเงินอยู่ไหนอ่ะเงินอยู่ไหน บ้านนี้แบบบ้านนี้คือไม่มีตรงไหนสีดำเลยเหรอ คนเราอยากเล่นบูไคเว่นมานานแล้ว เราไม่ได้ เจอแล้วจ้า รออะไรล่ะก็ปล้นเลยสิครับ โอ้ไม่มีใครรู้หรอกมั้งอ่ะ เก็บ ขอบคุณค่ะ ก็ไปสิครับรออะไรขอบคุณค่ะเอา ออกที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเราไม่ว้าบอ่ะช่างเถอะนะ เอาออกไม่ได้อีกนะคะ เอาออกได้แล้วออกได้แล้ว เอา อะไรโอเคออกได้แล้ว โอเค เห็นไหมล่ะเราเก่งเอาล็อกประตูอีกล็อกทำไมอ่ะฉันจะออกไปอยู่นะ ล็อกทำไมอ่ะล็อกทำไมอ่ะไม่อยากให้เรา หรือยังไง กุ้งร้าน สำหรับคลิปนี้ปนได้แค่หลังเดียวเฮ้ย นี่มันอะไรอะ SCP ใครอยากให้เราเล่นแบบ SCP เดี๋ยวเราไปเล่นนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย